เนี่ยมันปิดตอน2 ทุ่มเหรอพี่
กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe พวกเราสองคนพี่น้องเลยนะคะ สวัสดีค่ะพวกเราสองคนพี่น้องใบเตย
สวัสดีค่ะ ไม่ต้อง
ในช่อง
น่ารัก Channel
น่ารัก Channel วันนี้เราก็มีแขกรับเชิญพิเศษค่ะคือ
ค่ะ พี่ฟิว
ใช่ค่ะ จากช่องฟิฟิ Happy Channel ค่ะ ใช่แล้วนะคะ วันนี้เราก็จะมาเล่นเกม The Floor is Lava
The Floor is lava
เราไปดูกันเลย
ไป อ่ะ
เร็วอย่าโดนแดดอย่าโดนแดด
อุ้ย ไปข้างบนถอดรองเท้าข้างบนดีกว่า มันไม่รีบขนาดนั้นเลยเหรอ ได้หมด
The floor is lava หนึ่งสองสาม เรียบร้อย
มาเดินไป
เดินไปเดินไป The floor is lava
หนึ่งสองสาม
ดูพี่เตย
นั่นลาวานะลูกบอลนะ
จริงเหรอ
ไอ้โจ๊ก พี่ตายตายพี่ตายตาย
อ่ะจมมา
พี่ตายตาย จมมาแล้ว พี่ตายพี่ตาย พี่ตาย
พี่เตยจมลาวาแล้ว
ไปนอนปะกาแฟ
จมแล
นอนเหมือนกัน้
ว
นอนดีกว่ายังมีต่อ
มีต่ออ่ะเล่นไป
ยังมีต่อสามหน้าสาม
อ่ะเล่นหนูก็เล่น หนูก็เล่นไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยเล่นนู่นเล่นนี่
นอนเฮ้ยแป้งนอน สบาย
The floor is lava หนึ่งสองสาม
ฮะ
โอ้เดี๋ยวดูน้องใบตองดูน้องใบตองโอ้
ไว้ ขึ้นอยู่แล้ว มาอุ้นต่อครับ มา ไปต้องลงมา
ตองลงมาลง
ได้ไหมเนี่ย
ฮะ
ดูเลย เล่นอะไรกันไหม
อ่ะตองลงมา
เดี๋ยวพออีหลัง
อยู่ใกล้ๆเลยนะ
เตรียมเลยพี่เตยเตรียม
The floor is lava หนึ่งสองสาม
โอ้โหดูพี่เตย เดี๋ยวนะเดี๋ยวน้องตองดูพี่ฟิวโอ้โห ฟิวอยู่นี่เลย
หยุดเฉยๆ
อุ้ย
โอ้ยเกือบแล้วเกือบโดนลาวาไหล
ลาวาหมดกัน
The floor is lava หนึ่งสองสาม
สาว
เอาไปตอง
ไปต่อไม่ทันโดนลาวา
โดนลาวาทำไง
ตาย
เออ
จะเล่นอะไรดีอ่ะจะโฟม อะไร เดินไปห้ามหยุด ให้เดินหรือว่า
เล่นเป็นกระต่ายด้วยอ่ะกระต่ายทำไงลูก
รู้สึกจะเดินเร็วมากเลยจะเหนื่อยแล้ว
<laughs> เดี๋ยวกว่าจะมืดอ่ะหลับแน่เลยเหนื่อย
เนี่ยมันปิดตอน2 ทุ่มเหรอพี่ ฟิวห้ามดู
เออเว้ยที่จริงหนูจะ
ได้อยู่ได้อยู่ เหลือเก้าอี้ตัวเดียว ตะกี้สองคนยังงงๆเลย โอเค ต่อไปเหลือใบตองกับพี่ฟิวนะ
อ่ะลุก
ลุก อ้าวชนกัน
นู่นทางนู้น
สวนทางกันแล้ว
นู้น
เดินไปอย่างนี้ลูก
วนทางนู้นไปวนขวา
ทางนู้น
แม่
พี่ฟิวตูดจอเลย
ตูดไม่ไปไหนเลยนะ
ยัง
โอ้โหนั่งนิ่มๆเลย
นั่งนิ่มๆเลย
อ้าวคนเดียวคนเดียวคนเดียวเปิดเสียงดังๆหน่อยได้ไหม
นั่งนิ่มๆคนเดียว
มันดังได้แค่นี้ เอาใหม่ก็ได้
นั่งใหม่เริ่มใหม่เริ่มใหม่
ทำไมต้องทำท่าตามพี่อ่ะ อันนี้หนูเปล่าจ้ะ
โอเคตองมาพักตรงนี้ก่อนค่ะลูก
อ่ะป้า
ตองมาพักก่อนค่ะเอาเก้าอี้เหลือตัวเดียว ตองมานั่งพักก่อนค่ะตองมาพักก่อนค่ะ เดี๋ยวตอนล็อกกันไป
อ่ะออกห่างหน่อย ออกห่าง ชีส
ยัง
ยัง
เอาแล้ว
ที่โกงปะเนี่ย
เสียงมันเบา
อุ้ยอย่าพี่ฟิว
อะไร
เสียวลูกโป่ง
น้องใบตองชนะอันดับสองอันดับสาม
โอเค อันดับสอง โอเคเก่งมากลูกเก่งมาก
อ่ะไป
แม่หมูเอ๋ย
เอ้ย
กินน้ำ
ได้อ่ะจับเอวขาโขตรงไหน
สอนหน่อย
แม่งูเอ๋ย
เอ๋ย
กินน้ำบ่อไหนกินน้ำบ่อ
พูดดังๆลูก
กินน้ำว่าสุก
โยกไปก็โยกอ่ะโยก
โยก โย
โยกไปก็โยกมาแม่งูเอ๋ย
เอ๋ย
ดังๆหน่อยดังๆแม่งูเอ๋ย
เอ๋ย
กินน้ำบ่อไหน กินน้ำบ่อหิน
กินน้ำบ่อหิน
เอาพูดตามกินน้ำบ่อหิน
พูดได้ลูก
กินน้ำบ่อหิน
บินไปก็บิน
บินไปก็บิน
มา
แม่งูเอ๋ย
เอ๋
กินน้ำบ่อไหน
ย
บอดศอกหรือบอดทราย
ใช่ค่ะ
บอดทราย
น้ำบอดทราย
ย้ายไปก็ย้ายมา
แม่งูเอ๋ย
เอ๋ย
ขอกินหัวกินหางกินกลางตลอดตัว
แล้วตองก็เดินหนีหลบตองหลบหลบตองหลบอย่าให้ลูกตองที่อยู่ข้างหลัง
จับด้วย
<laughs> เอออย่าให้ใครมากินลูกตองได้อะลูก ดูพี่ยูทูบเบอร์เล่นตีแบดกันใช่ไหมคะ
ใช่
นี่ตอนนี้มี พี่ตินตินจากช่องตินตินใช่ไหม
ไอ้4 โมง
ตินติน Channel ใช่ไหมนั่นไงแม่จำได้แม่ดูบ่อย แล้วก็พี่มุกหมิว
เปิดแล้ว
พี่มุกพี่หมิว
ค่ะ
Channel
พี่หมิว
เอ้ยถูกละ
มุกหมิว Channel
แล้วก็นี่มือตบค่ะมือตบ พี่ฟิล
ตบใช่ไหม
พี่ฟิลมือตบค่ะ ดูนะคะว่าใครจะชนะ
หนูไม่อยากเสิร์ฟ มา ขาสะดุด ของขวัญมันจะพี่หมิวให้ยังคะ
ยังเลยเดี๋ยวจะให้แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง
สีดำแล้ว เราต้องช่วยกันเก็บ
ปิ้ง
ไม่ต้องได้
ใครให้คะ พี่ฟิล์มให้ใช่ไหมคะพี่ฟิล์มให้
ไม่ใช่พี่ฟิวเก็บไม่ใช่พี่ฟิวเก็บตินตินอยู่ฝั่งพี่ฟิวนะตินตินอยู่ฝั่งพี่ฟิว
พี่ฟิวขยับเข้ามาหน่อยนะคะพี่ฟิวตีแรงๆเลยพี่จับมา พี่ตี น้องคนนี้ ตีนลบ เดี๋ยวมันโดนหน้า ตีนอย่าไปตรงนู้นนะอย่าไปอีกอย่าไปอีกอย่าไปอีกไปนู่นไปนู่นไปนู่น อะไรอ่ะ พี่หมิวเลย
เป็นไงบ้างคะพี่ๆเขาเล่นกันสนุกไหมคะ
สนุกมาก
สนุกมากแต่เราไม่ตองยังเล่นไม่เป็นเนาะก็ยืนเชียร์ก่อนใช่ไหมคะ เราเป็นแผนกกองอะไรคะ
เขาเชียร์
กองเชียร์เชียร์ใครคะพี่หมิวกับพี่ฟิว
ฟิว
เชียร์พี่ฟิวเหรอคะ อ่ะบอกพี่ฟิวเลยค่ะสู้
พี่ฟิวสู้สู้
<laughs>
เป็นผู้ชาย
เชียร์สองคนเลยพี่เหมียวสู้ๆด้วย
พี่มุก
พี่หมิวคนนี้พี่หมิวพี่มุกคนนี้
แขวนไม่ได้ไหม
ระวังหัวฟิว กี่โมงแล้ว
เฮ้ยไม่ได้ใส่อะไรมาด้วย
เล่นลิงชิงบอลดีกว่าไหม ไปเก็บก่อนพี่หมิวหยิบลูกบอลสีเขียวนะ
ขอเป็นลิงได้ปะ ไปเข้าบ้านลิงชิงบอลเข้าบ้านเราดีเข้าบ้าน ใส่ลูกบอลเต็มเปล่า
จะเล่นลิงชิงบอล
ดีเปล่าปาร์ตี้ให้แป๊บนึง
ดีป่ะ
เป็นดีป่ะ
ลิงชิงบอล
ดีนะดีลูก
ตอนนี้คอร์สตีแบดจบไปแล้วค่ะ
ลิงเร็ว
ต่อไปจะเป็นคอร์สลิงชิงบอล เดี๋ยวร้านเขาก็จะเปิดแล้วนะคะเนี่ยใกล้แล้วค่ะ
ลิงค่ะ
ใช่ไหมคะ อันนี้จะเป็นเกม
ค่ะ กินลูกอมไหม
ไม่
ไปค่ะ เราไปดูลิง เล่นลิงชิงบอลไป
ไป
ไป
ลิงชิงบอล
ไป
โอ้ยเป็นลิงก็ได้
พี่หมิวมาให้ลิงให้ตินเป็นลิง
ไม่หรอมันจะช่วยเหรอ
ไม่มี
อ้าว
ตินเป็นลิงไงพี่หมิวมา
ตอนนี้พี่ๆเขากำลังจะทำอะไรกันคะ เล่น
เล่น
ลิง
ชีบอล
มองกล้องบอกกล้อง ลิงชิงบอล
ใช่
เล่นอะไรนะคะ
ลิงชิงบอลค่ะ
ลิงชิงบอลไปเราไปดู พี่ๆเขาเล่นกันยังไงนะคะ ระวังโดนนะคะ โอ้โหลิงจับได้
พี่ถามว่าพี่จะเป็นแบบเดียว เอาเลยพี่หมิวไม่ต้องรับเลยรับเลยจับเลย หรือจะไม่รับจะ
<laughs>
ไม่ให้ไม่เอา โดนแล้วติดมาไปเลย
เออไฟแดงจริงด้วย
ไขมันจะเพิ่มขึ้น
มาดิน้องเต้น
ถ้าไม่ไปไม่ได้นะ
ไม่ให้ไม่ยอม
เกือบเกือบ
<laughs>
เขาจะมาหลับกันได้มา เลิกแถว เลิกแถว เตรียมตัวนี้ก่อน ไปโน่นไปนี่ฉันจะตีก้นเธอ
จะตีก้นเธอ
มาตอนพาตุ๊กตาอยู่ข้างหลัง
อยู่ข้างหลัง
ไปโน่นไปนี่ฉันจะตีก้น
ไปนี่จะตีก้นเธอ
เอาต้องวิ่งแล้ว ไม่ต้องวิ่งอ่ะแม่ก็เล่นไม่เป็น
ซ้อน
โรงเรียนได้ป่ะ
ตุ๊กตาอยู่ข้างหลัง
เอ้ยอะไรนะลีข้างหลังสถานะข้าว
เอว เกาะเอว
ข้าว
เปลือก
เรื่องของใบ
พายเรือ
ลานเก็บ ลานคดข้าวใส่จะพานคนข้าวหลังเอาไว้
ไอ้นี่
แล้วทำไงต่อ
เขาต้อง
อยู่กับพ่ออยู่กับแม่ใช่ไหม
ให้ คน
ระวัง
โดนจับต้อง ออกมาก่อนแล้วก็เริ่มใหม่
เหรอ
มันก็จะวนไปวนมา
ตอนนี้เราก็อยู่กับบรรดายูทูบเบอร์นะคะเดี๋ยวแม่มาสัมภาษณ์นะคะว่าช่องแรกมาจากช่องไหนคะ
mew mook channel ค่ะฟิฟิ
ค่ะ
Happy Channel ค่ะ
mew mook channel ค่ะ เหลือช่องสุดท้า
ช่องอะไรคะ
ย น่ารัก Channel ค่ะ
ค่ะ
ช่องทางเหมือนกันน่ารัก Channel ค่ะ
อันนี้จะไปไหนกันคะเนี่ย
ไปค่ะเขาไปเล่น
ไปค่ะ ไปเล่นที่คลับเฮาส์ไปเลยค่ะ
หยุดหยุดให้เท่ากัน
ใครถึงก่อนแพ้
กว่าจะถึงก็อีกนะ
เปลี่ยนใครถึงก่อนใครชนะช้า
ไม่ต้องเดินยัง
สี่สาวสี่สาว
1 50นะ
ไม่เห็นอะ
ตอนนี้เรากำลังทำอะไรกันคะพี่หมิว
เล่นซ่อนแอบค่ะ
เอซันแอบนะคะ
พี่จะนับแล้วนะ
ตอนนี้พี่หมิวเป็นคนแรก
1 2 3 4 5 6 7 8 9
เอาถึงเท่าไหร่คะถึง10หรือ 20ถึง
50
12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30 31 32 33 34 35 36 37 38 39 40 41 42 43 44 45 46 47 48 49 50หายแล้วนะ
50
เห็นแล้วเห็นแล้ว
มุกอยู่ไหนมุก
เหลือกาฟิว
นั่นไง
ตอนนี้
เอาไว้ตองเป็นไปเร็วนับ1 ถึง 50อ่ะ
เอา1 ถึง 50
แม่ช่วยนับมางี้นับนี้ไปให้พี่ก็ซ่อน ใบตองเป็นนะนับ1 ถึง 50เอาไปหันหน้าไปทางกำแพงนู่น1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30 31 32 33 34 35 36 37 38 39 40 41 42 43 44 45 46 47 48 49 50หาเลย หาเลย อยู่ตรงไหนเอ่ยหนูลองหาดู ป้องก่อนป้องกล้องพี่มุกไป ใครชื่อพี่อะไรพี่หมิวกับพี่อะไรอีก
พี่ฟิว
พี่ ต่อไปพี่มุกเป็นพี่มุกนับเองพี่มุกนับเป็นนะ ไป ปิดไปก่อนนับ1 50
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30 31 32 33 34 35 36 37 38 39 40 41 42 43 44 5 4 6 4 7 4 8 4 9 50 เบอร์อยู่ได้ไง พี่
อย่าเพิ่งสิใบเต
เบอร์พี่ฟิว
ยเอ้ยใบตอง
ไปต่อ ช่วยอีกแล้ว
บอกให้คนนี้หาสิ
แล้วก็เห็นรอย
ไม่ตอบ เออมาตอง
20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30 31 32 33 34 35 36 37 38 39 40 41 42 43 44 45 46 47 48 49 50หาเลยค่ะ
เอาแล้วนะ
อยู่ไหนกันนะ ไปไหนกันนะค่อยๆหาสิ หาดีหาดี
โป
ป้องพี่อะไรคะพี่อะไรป้องพี่มุกต่อไป
อยู่ไหนอ่ะ
อยู่ไหนนะ หาสิคะ
โปพี่มิว
พี่มิวลงทุนนะประมาณลง เหลืออีกหนึ่งคนอยู่ไหนนะ อยู่ไหนนะอยู่ไหนนะ
อุ้ยน้องฟิวเก่งมากเลยแอบไปด้วย
อยู่ไหนนะ
เจออะไรหรือเปล่า
ดูดิอยู่
ไม่มี
ไม่มี มาแล้วมาแล้วมาแล้ว ตินตินเข้ามาเล่นกันลูกมาเลย เจอย่างมา
ตั้งนาน
ดูซิอยู่ไหนนะ ลองถามซิพี่
ยอมยัง
ฟิลอยู่ไหน
นี่ ฟิวนี่ กล่อง
ติ้นบอกอีกแล้วอ่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ พวกเราก็ได้มาเล่นที่ขับเฮานะคะ สนุกไหมคะน้องใบตอง
สนุกมากเลยค่ะ
ใช่ค่ะ ก็มีช่อง mew mook channel ตินติน Channel แล้วก็ฟิลฟิล Happy Channel นะคะ มาเล่นใช่ไหมน้องตอง
ใช่
สำหรับคลิปนี้นะคะ พวกเราขอลาไปก่อนค่ะ
บ๊ายบาย
ขอบคุณค่ะ